ดีเจ้า อีป่ออีแม่ เปิ้นปิ่นปีปีน้องๆ วันนี้มากินแกง แกงผักละผักเสี้ยว ใส่ปลาย่าง มา มากินข้าวกัน ผักละก็คือชะอม ผักเสี้ยวนี่เปิ้นฮ้องหยังกำฮู้เด้อ แกงใส่ผักเชียงดาตวย ใส่ ใส่เห็ดลม เหมาะขนาดพ่อแม่พี่น้องเหย อืม อืม ข้าวงายตัวกัน ข้าวนึ่งเหมาะ ว่าจะมากินนะ อดได้ อืม ดูคลิปเต็มไปดูตี อ่า เจ้านางน้อย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว แดนดินถิ่นเหนือ ใน YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่ติดตามนะเจ้าเน้อ ขอบคุณเจ้า มา อืม เนาะ แกงผักละผักเสี้ยวพ่อแม่พี่น้อง แกงผักละ ผักเสี้ยว บอกว่า ภาค ภาคกลาง ภาคอีสานเปิ้นฮ้องผักอะหยัง แต่ภาคเหนือเปิ้นฮ้องผักเสี้ยวนะเจ้า คล้ายๆกับใบชงโค อืม อย่าลืมใส่มะเขือส้มนะเจ้าเนอะ มีใส่แสงป่ะ ปลาย่าง ใส่เห็ด เปิ้นฮ้องเห็ดอะหยัง อีสานบ่ฮู้ แต่ แต่เหนือเปิ้นฮ้องเห็ดลม เห็ดอะไรอีสานเขาเรียกเห็ดลมอ่ะ ฮะ
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง อืม เห็ดกระด้างเหรอ อันนี้มันเป็นเห็ดอ่อน เป็นเห็ดหนุ่มอ่ะเจ้า ใส่ผักเชียงดาด้วย อยากกินข้าวตะกัน จำลงไป อืม กินคนเดียว ต้องใจ ไม่ ไม่ได้กินกับไผ่เลย กินคนเดียว ตังเหนือเปิ้นฮ้องจำเนอ จำเนอ จำ ตังเหนือเปิ้นฮ้อง จำ ก็คือจิ้ม นะคะ ตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าจำอีนะเจ้าเนอ อื้อหือ ลำป้อแม่ปี้น้องเหย อืม เนาะ กับข้าวเมือง คนเมืองกิ๋นกับข้าวเมือง มันก็ลำไปแหมของภาคแต่ละภาคเนาะ แต่แม่เจ้านางแกงบ่ใส่ปลาร้าแล้ว แกงใส่เกลือ ผงปรุงรสเหียใครอันนะเจ้า ข่าตะไคร้ ผ่อในคลิปได้นะเจ้าเน้อ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า แกงแบบ แกงแบบนี้คือแกงแบบ สุขภาพ เพราะหยัง เพราะเราบ่ใส่หมู บ่ใส่ปลา บ่ใส่ไก่ บ่ใส่อะหยังนะเจ้าเนาะ บ่ใส่ห่า บ่ใส่กะปิ เพราะว่าแม่เจ้านางกินของหมักของดองบ่ได้ กินได้แต่ปลา ปลาย่าง ปลา ปลาสดเนี่ยเจ้า กินได้หมด แต่ว่าหมู หมูของทะเลหยังทุกอย่างไก่แม่เจ้านางบ่กิน ของหมักของดองทุกชนิดนะเจ้าแม่เจ้านางบ่เอาเลยนะ ของเป็นกรดแม่เจ้านางก็บ่เอา แต่มะนาวเราเป็นกรดก็จริง แต่เวลามันเข้าไปในร่างกายเรามันกลายเป็นด่าง ป่วยเป็นมะเร็งแล้ว หายละ ดูแลสุขภาพ ผัก เวลาซื้อมา แจ่ด้วยผงแร่ภูเขาไฟอะ ใครสนใจนะ สั่งได้นะเจ้า ล้างสารพิษ ขับสารพิษออกจากร่างกาย ออกจากผัก ออกจากผลไม้เนาะ เอาไว้แจ่ ล้างผักให้สะอาด แล้วเราเอาผักลงไปแจ่ ผลไม้ลงไปแจ่ สิบห้านาที เอาขึ้นมาบริโภคได้เลย โอ้ย ลำก็ลำ เผ็ด ฮ้อนก็ฮ้อน นี่วันเกิดลูกสาว ชวนไปกินอะหยัง ชูชูอย่างสักอย่าง บิงซู บ่มัก บ่ไปครับ บ่มัก มักของกินแบบนี้ ขนมนมเนย พอเท่าใด เข้าเส้นมือพ่อแม่พี่น้อง อืม กำเนาะ ลังลำ จะอิ่มละ ไปก่อนเนอะ วันพุธมาพอกันว่าแม่เจ้านางจะทำกับข้าวอันยัง กับข้าวสุขภาพนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า